ขอต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียน Kamalasai ด้วยความยินดียิ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียน Kamalasai มีนักเรียนรวม สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานและส่งเสริมสนับสนุนโดย หนึ่ง ดอกเตอร์วรุษเขจรศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นายสมคิดปทุมวัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนรับผิดชอบกลุ่มบริหารงานวิชาการ สาม นางนิตยาทรงมงคลรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนรับผิดชอบกลุ่มบริหารงานงบประมาณ สี่ นางประสบสุขเขตอนันต์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนรับผิดชอบกลุ่มงานอำนวยการ และ ห้า นายทเวศสอนรบศึก รองผู้อำนวยการโรงเรียน รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน หลังจากที่สองปีกว่า พวกเราทุกคนได้เผชิญกับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาอย่างสาหัสแล้วนั้น สิ่งที่มาพร้อมกันคือการสร้างเกราะป้องกันตัวเอง และการรักษามาตรการต่างๆ ตามที่กระทรวงและสปท.กำหนด ไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์ให้ครูและนักเรียนได้รับการฉีดวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมไปจนถึงการสร้างความตระหนักอย่างชัดเจนควบคู่กับการปฏิบัติ ซึ่งโรงเรียน Kamalasai ได้มีมาตรการและแนวนโยบายที่สอดคล้องกับกระทรวงและสปท.กำหนด มีการติดป้ายมาตรการป้องกันชัดเจนทุกอาคาร ในการเข้าออกสถานที่ต้องผ่านจุดคัดกรองทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกำชับให้นักเรียนและบุคลากรสวมแมสหรือหน้ากากอนามัย การตรวจวัดอุณหภูมิ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และการรักษาระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร จากการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ทำให้เราผ่านการประเมินมาตรฐานจากไทยสต็อปโควิด สองพันสิบเก้า ประเภทสถานศึกษาในสังกัดสพท.อย่างภาคภูมิใจ โรงเรียน Kamalasai มั่นใจในความพร้อมที่จะเปิดเรียนในภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความพร้อมของผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ตลอดจนทุกอาคารสถานที่พร้อมที่จะต้อนรับลูกๆนักเรียนทุกระดับชั้นเข้าสู่รั้วม่วงเหลืองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมีความสุขมั่นใจและปลอดภัยแน่นอน Kamalasai เรียน On-Site ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์